สวัสดีครับ พ้อกัน คลิปนี้ก็เป็นเดือนมีนานะครับ มาอัปเดตกรงนกเขานะครับ รีวิวกรงให้เบิ่งครับ ครับมาเบิ่งใบที่หนึ่งกันครับ เป็นกรงนกเขาใหญ่ขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับ สิบเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ เป็นงานธรรมชาตินะครับ บ่ได้เฮ็ดสีกรงมีความถี่นะครับ สิบเจ็ดนิ้วสูงสามสิบเก้าเซนนะครับใบนี้ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ พร้อมแบ่งครับใบนี้ครับ ยังโสดครับบ่ทันมีเจ้าของนะครับ เปลี่ยนหน้ากรงค้อนสามทางคือเก่านะครับ ตู้ ตู้กว้างๆครับ ครับสำหรับใบนี้เปิดค่าตัวไว้ที่ เจ็ดห้าศูนย์นะครับรวมส่งนะครับ เจ็ดห้าศูนย์รวมส่งนะครับ สนใจทักเข้ามาได้ครับ ไลน์เข้ามาถามได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าศูนย์หกหนึ่งสองสามห้าสองนะครับ โทรก็ได้ไลน์ก็ได้นะครับ สะดวกทางใดติดต่อได้เลยครับ หัวกรงถอดแยกคือเก่านะครับ เจ็ดห้าศูนย์รวมส่งครับไปนี่ ครับมาเบิ่งอีกใบหนึ่งนะครับ เป็น สิบแปดนิ้วครับทรงใหม่นะครับ ทรงใหม่ครับ หลังเป็นลักษณะนี้นะครับ ทรงเก่าครับ ทรงใหม่ สิบแปดนิ้วครับใหญ่ครับไปนี่ สิบแปดนิ้วสูงสามสิบหกนะครับ ประตู ตู้กว้างคือเก่าครับ เป็นงานธรรมชาตินะครับ เป็นตัวนี้ดิวซี่นี่จะน้อยนะครับ อีเด็กครับ เป็นทรงเก่าสีใหญ่ครับ ความ ขนาดสีต่างกันนะครับ ครับเบิ่งรายละเอียดรอบๆกันครับ เป็นทรงไม้นะครับ ทรงนี้เฮ็ดยากแน่นะครับ เปิดราคาใบแรกไว้ได้ครับ แปด ใบแดงนะครับ แปดแดงนะครับ รวมส่งครับ นี่แปดแดง แปดศูนย์ศูนย์รวมส่งนะครับ มีของตรง ร่องขี่พร้อมครับ ตัดร่อง เปิดเป็น เจิมใบแรกนะครับ ราคาแปดศูนย์ศูนย์ครับ รวมส่งสนใจทักเข้ามาได้ครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับ ว่างอยู่สองใบนะครับ ใบนี้ครับ ยังโสดครับ สองใบนี้ ทักเข้ามาได้เลยครับ พร้อมส่งครับ สินค้าพร้อมส่ง มีเปลี่ยนหน้ากรงครับ ค้อนสามทาง บ่ได้ทำสีนะครับ เป็นงาน ธรรมชาติ สนใจทักเข้ามาได้ครับ ถามรายละเอียดกันได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม พ้อกัน เดือนเมษาครับ มาลงให้เบิ่งอีกครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ